โอ้ยสบายดีวันนี้ก็เลาะแคมหัวแคมสวนคือเก้าเน้าเจ้าเนาะเลาะแคมหัวแคมสวนเลาะเบิ่งน้องปลาคอยนี่แล้วน้องปัหญ่บยู to então, hot, like hot, like ่โตว่าสั้นก็ได้เงี้ยปลาเนาะเจ้าเนาะได้เงี้ยปลาอยู่กลางทางนี่แหละเพื่อนๆกายอยู่เลาะกายไปกายมากรับก็ได้ Điều nó coi gì đấy là mực ba nong nõi có thể kiếm với xanh lợt mày cái nay mặc mà... hùng nó cháu nay mặc hùng wan mặc hùng wan vay với xanh nhả coi cái nhóc của thằng này mà ăn đâu đấy lật cài bay cài, cài má với nó thang tụi đom xôm đi đấy ชวน,กกน,นรรค่อยก็ได้เจกระโพดอนุรักษ์ธรรมชาติลายโพดค่อยก็ได้ดึงไหมนี่ตุ่มเบี้ยหมวกพริกกำลังขึ้นพี่น้องเหวยวานอันนี้ก็มาวานในหมักฮวงตืมวานในหมักุวงเดอ้อนี่เดอ้อวานในหมักุวงมันเกิดเอาค่อยก็ได้ ยังบ <NYU. S 2> ่ทันมาเอาอยากเอาอยากออกมันจะสิสะอาดเนาะกวนไปเคีดมบนได้เป็นกระเจะวานน้ําโอ้กวานไปบนมันแปนหน้ามาุงออกคอยกจัง วันนี้มากรุงเจ้าวันนี้มากรุงตามหัวตามส่วนแกมทางเรือกเกินผูกมาเบิ่งกันเนาะ <c ười> เห็นมันหกหกเบ็ดธรรมชาติบางคนเขาบอว่าโอ้ยเว่มาเซาห่มธมรรมชาตินี่เด้อนะเจ้าก็าเวได้ยินดีตอนฮับ์ปนะเจ้า ลูกไผ่คอยกะหือลูกชายก็ตัดผมมาได้มาเวได้กนินสบายแขมทางเลาะเบึ่งนอกป่าน้อยนะ้ำพลอยกะเซิญเลยเซิญเลยคอยกำลังปัวแปงอยู่สั้นปีาปาปา ปลาแล่นลินปลาดินแล่นลินพี่น้องเอ้ยฝนยังห้อนอยู่อากาศยังห้อนอยู่อากาศยังห้อนปลายังบวกลงปลายังขึ้นมาลินตามหาดอยู่พีมาลินอยู่หักเลย สะอาดเลยเด้อค่ยอยๆโมซีเบิรนะ์ตพ้นแล้วค่อยกๆเริ่มมาทางละทางอนามัยนะเจ้าไม้สะอาดปรับปรุงกับ